เฮ้ย ทำไมกันนะ วันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าโรงเรียนของเรานั้น จะดูเงียบเหงาแปลกๆแฮะ อืม ฉันคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันคงมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นสักอย่างหนึ่งละค่ะ เอ๊ะ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยหน้าตาก็ดูแปลกไป บางคนมีหน้าตาที่ค่อนข้างหวาดระแวงและดูเป็นกังวล เอ้ย น่ากลัวชะมัดเลย หวังว่าเรื่องนั้นเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องจริงนะ เฮ้ เรื่องอะไรเอ่ย ฉันก็กลัวเหมือนกันน่ะเฮ้ย ไม่อยากอยู่โรงเรียนนี้แล้วอะโอ้ย นี่มันเรื่องจริงหรือเปล่าเนี่ย หรือเรื่องบ้าอะไรกันแน่อะโอ้ย ฉันกลัวเหลือเกิน ไม่อยากมาเรียนเลยอะที่นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นน่ะทุกคน ฉัน ฉันงงแล้วก็ไม่เข้าใจด้วยอะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนเกมที่น่ารักทุกผู้ทุกคนเลยเด้อ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jubjang กันด้วยนะคะ และในครั้งนี้เนี่ยเราอยู่ด้วยกันในเกม Yandere Simulator นั่นเองค่ะ วู้ฮู้ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยโรงเรียนของเราดูเงียบเหงาแปลกๆนะคะทุกคน แถมมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยก็ ดูหวาดระแวงอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ไม่รู้อะหลายคนพูดว่ากลัวกังวลไม่อยากมาเรียน โอ้ย ตอนนี้เนี่ยยันจังค่อนข้างงงนะคะว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ โรงเรียนก็ดู เหมือนมีอะไรครอบงำแปลกๆพิกลแฮะทำไมบรรยากาศมันถึงได้ดูหมองขนาดนี้เนี่ยเริ่มน่ากลัวแล้วแฮะครั้งก่อนอะตัวของยันจังเองอะก็มาโรงเรียนตอนกลางคืนแล้วก็เจอผีในโรงเรียนแต่ครูใหญ่บอกว่าเขาเอาหมอผีมาจัดการไปแล้วนี่นาแล้ววันนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันอีกอะ <laughs> เฮ้ย นายคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าอะที่เขาบอกว่าโรงเรียนเรามีผีอะผีอย่างนั้นเหรอ ผีที่ไหนอะฉันว่าฉันต้องตามไปฟังสักนิดนึงแล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ฉันสงสัยจังเลยอะทำไมทุกคนบอกว่าโรงเรียนเรามีผีอะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ายังไง อืม แต่ตอนเนี้ยตาเธอเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ คอนแทคเลนส์ยี่ห้ออะไรคะอยากรู้จัง ฉันกลัวโรงเรียนเราเนี่ยมันเป็นอะไรกันไปหมดนะ หรือว่ามันมีข่าวการตายของคนอื่นๆอยู่เยอะแยะมากมาย มันก็เลยเกิดเหตุการณ์น่าเศร้าน่าสลดนี้ขึ้นน่ะ ฉันก็ไม่รู้สินะ แต่ยังไงก็ตามฉันว่าฉันก็ไม่อยากจะปักใจเชื่อเท่าไหร่อ่ะ เรื่องเล่าก็คือเรื่องเล่าแหละ เธอไม่ต้องไปกังวลหรอก ผีอยู่ที่ไหนอะทุกคน อืม ฉันก็ไม่รู้สินะ อุ๊ย โห ดูดิ สองคนนี้ยืนคุยกัน ขาสั่นไปหมดเลยอะ เธอเคยได้ยินเรื่องเล่าไหมอะที่เขาบอกว่าโรงเรียนเราเนี่ยมีผู้หญิงถูกฆ่าตายอยู่ในห้องน้ำสักที่หนึ่งอะสาเหตุการฆาตกรรมก็คือผิดหวังจากความรักอะดูเหมือนว่ารุ่นพี่ผู้ชายเนี่ยจะชอบรุ่นพี่ผู้หญิงคนนึงนางก็เลยรู้สึกว่าตัวเองอกหักแล้วก็โดนฆาตกรรมไปอะแต่ฉันก็ไม่แน่ใจนะว่าโดนฆาตกรรมหรือว่าฆ่าตัวตายกันแน่อะใช่น่ะสิ ฉันก็ได้ยินเรื่องนั้นมาเหมือนกันน่ะ แล้วคนที่ตายเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของเราด้วยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า หรือ หนึ่งเก้าเก้าแปด เนี่ยแหละ ถอยไปสิยี่พวกบ้าเยโอซานะเนี่ยก็ยังนิสัยไม่ดีเหมือนเดิมเลยนะ แย่จริงๆ ฉันไปสืบหาก่อนดีกว่าว่า ผีที่เขาว่ากันเนี่ยที่เขากลัวๆกันทั้งโรงเรียนเนี่ยอยู่ตรงไหนกันแน่ ตอนนี้เนี่ยฉันไม่อยากเข้าชมรมดนตรีเลยแฮะ ฉันกลัวมากเลยอะเขาบอกว่าคนที่ตายเนี่ยอยู่ที่ห้องน้ำชั้นสามนะเธอ เวลาไปก็ระวังด้วยล่ะ ห้องน้ำชั้นสามอย่างนั้นเหรอ โอ้โห พวกนี้นี่ขาสั่นกันไปหมดเลยแฮะ อืม ฉันคิดว่ามันต้องมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นแล้วล่ะ หรือว่าจะมีใครปลอมตัวมาแล้วก็ฆ่าคนอื่นอย่างนั้นเหรอ ได้ข่าวว่าเป็นรุ่นพี่ของเราด้วย แล้วรุ่นพี่แล้วยังไงอะตอนนี้เนี่ยฉันต้องหาข้อมูลก่อน ถ้ามีรูปเมื่อไหร่แล้วก็ฉันจะเอาเข้าชมรมถ่ายภาพของฉันแน่นอนเลย อย่าให้เจอนะอีผีตัวดี ฉันต้องดังได้แน่ๆ คุณครูคะ คุณครู คุณพยาบาลคะ ว่าไงอายโนะ หนูมีเรื่องจะถามอะค่ะ คือมีผีอยู่จริงไหมคะ เฮ้ย เรื่องนี้อีกแล้ว ฉันไปดีกว่า ฉันไม่อยากพูดถึง เอ๊ะ ทำไมอะเรื่องนี้แล้วมันเป็นยังไงอะฉันลองไปถามคนที่รู้เรื่องในโรงเรียนมากที่สุดดีกว่า คนคนนี้เนี่ยก็จะอยู่ในแก๊งที่เรียกได้ว่า popular มากๆเลยก็ว่าได้ เนี่ย โอ้โห คือทุกคนคะสังเกตไหมคะว่าคนที่ยืนอยู่ในโรงเรียนนี้เนี่ยจะมีท่าทางหวาดระแวงแทบจะทุกคนเลยนะคะ นี่ยกเว้นสองคนนี้ ดูดูหน้าตาของเขาก่อน โอ้ยหน้าตาเขาปกติมากเลยแฮะ แต่ปกติเขาจะกดมือถือแต่วันนี้เนี่ยดูเหมือนเขาจะสด บรรยากาศโรงเรียนเนี่ยก็เงียบเหงาวังเวงชอบกลนะคะ หรือว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นจริงๆงั้นหรอ ห้องน้ำชั้นสามอะนะ มีผีอยู่แหละเธอ เธอรู้ข่าวหรือยังอะฉันเนี่ยได้ยินมากับหูเลย เขาบอกว่ารุ่นพี่ของเราเนี่ยแอบชอบรุ่นพี่ผู้ชายคนนึง แต่ว่ารุ่นพี่ผู้ชายเนี่ยไปลงเอยกับผู้หญิงอีกคน คนคนนั้นก็เลยตายน่ะ สาเหตุการตายไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าฆาตกรรมหรือฆ่าตัวตาย แต่ว่าวิญญาณของเขาเนี่ยยังคงวนเวียนอยู่ในโรงเรียนนี้เลยอะฉันเริ่มสยองขึ้นมาแล้วแฮะ แต่แปลกนะ คุณแม่ฉันน่ะก็เคยเรียนที่โรงเรียนนี้ แล้วก็ได้ตกหลุมรักกับคุณพ่อ ตอนนั้นคุณแม่บอกว่าผู้หญิงมาแย่งคุณพ่อเยอะเลย หรือว่าผีตัวนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับครอบครัวฉันงั้นหรอ บ้าน่ะ ไม่ใช่หรอก คิดมาก กลัวกันทั้งโรงเรียนเลยแฮะ ฉันอยากได้ความสดใสของโรงเรียนคืนมา ฉันจะทำยังไงดีนะ โรงเรียนของเราเนี่ยก็กว้างใหญ่เหลือเกิน ห้องน้ำชั้นสามก็มีตั้งสองห้อง นี่เหรอห้องน้ำชั้นสาม ฉันดูก่อนสิ ผีในห้องน้ำนี้ หรือว่าจะอยู่ในกระจก ไม่เห็นจะมีอะไรเลย จ๊ะเอ๋ เอ้าไม่มี นี่ล่ะ ก็ไม่มี ฉันว่านะตัวฉันเองเนี่ยก็เข้าห้องน้ำนี้มาเยอะมากๆแล้วนะ แถมเคยฆ่าคนในห้องน้ำนี้มาแล้วด้วย ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย หรือว่าจะเป็นห้องน้ำอีกมุมนึง ฉันวิ่งไปดูก่อนดีกว่าว่าห้องน้ำมุมนั้นน่ะอยู่ตรงไหน ตอนนี้หลายๆคนเขายังไม่เข้าคลาสเรียนกันเลยนะทุกคน นี่ไง ห้องนี้หรือเปล่านะ ทำไมฉันไม่เห็นจะเจอเลยอะตอนนี้แต่ละคนแบบไม่กล้าเข้าห้องน้ำกันไปหมดแล้วอะโอ้ยฉันฉี่จะแตกแล้วว่ะฉันไม่กล้าเข้าห้องน้ำอะตกลงชั้นไหนกันแน่เนี่ย ห้องน้ำชั้นสาม เธออย่าลืมดิพวกเราอะอยู่ชมรมสิ่งลี้ลับกันมาก็เยอะอะการที่เราจะเห็นผีได้อะมันต้องทำพิธี มันไม่ใช่ว่าแค่เราเดินเข้าไปเราก็จะเห็น ห้องน้ำที่มันมีไฟดับตลอดเวลา เขาไม่ซ่อมไฟเพื่อที่จะทำให้คนไม่ต้องเข้าห้องน้ำห้องนั้นน่ะ ถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเราไม่เห็นน่ะ อย่างน้อยเนี่ยเราต้องใช้กล้องในการมองนะ กล้องแบบถ่ายผีอะไรพวกเนี้ย กล้องถ่ายผีอะไรของพวกเธออะ แล้วฉันจะไปหากล้องถ่ายผีมาจากไหนอะ เอ๊ะ หรือว่าจะใช้กล้องโทรศัพท์ได้ไหม ฉันอยากลองดูจังเลยอะ ไหนเราลองดูซิ ห้องน้ำชั้นสาม การที่จะเห็นผีได้ต้องใช้กล้องโทรศัพท์นะคะทุกคน เดี๋ยวยันจังเนี่ยจะไปลองดูว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะคะ เธอจะไปดูจริงๆเหรออายาโนะ ฉันยังไม่กล้าเข้าไปเลยนะ ใช่ โอ๊ย งั้นเธอเอาเลยฉันกลัว เขาบอกว่าจะเป็นห้องน้ำที่มีไฟปิดอยู่นะคะทุกคน เข้าไปแล้วก็เราจะต้องดูแหละว่ามีผีอยู่ตรงไหนอะ ฉันว่าฉันจะถ่ายตั้งแต่หน้าห้องน้ำเลยดีกว่า ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่าย โอเค เรายังไม่เจออะไรนะคะทุกคน ข้างในล่ะ เอ๊ะ ก็ยังไม่เห็นมีนะ มุมนี้ล่ะ โอ้ ฉันว่ามันเป็นข่าวลือมั่วๆไร้สาระอะ กระจกอะ โอ้โห ไม่เห็นจะมีอะไรเลย เนี่ย เนี่ย เอ๊ะ เหมือนเป็นมือ อันนี้เหมือนเป็นมือคนน่ะ เดี๋ยวจะปิด ปิดกล้องตัวเองแป๊บ เนี่ยเห็นไหม เหมือนเป็นมือคนยื่นออกมาแล้วก็มีลูกไฟอะ เฮ้ย ขนลุกนะเนี่ยทุกคน หรือว่าในห้องน้ำนี้เขาจะมีผีจริงๆ ส- สวัสดีค่ะ มี มี มีใครอยู่ในห้องน้ำนี้ไหมคะ เฮ้ย เรื่องเล่ามันเป็นจริงเหรอเนี่ย เอานะ หนึ่ง สอง เฮ้ย <laughs> ฉันเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของพวกแก ฉันเคยตายที่นี่เพราะผิดหวังจากความรัก ตอนนั้นเนี่ยฉันบอกเลยว่าฉันเนี่ยก็เป็นยันจังเบอร์หนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าในรุ่นพี่ของฉันคนนั้นเนี่ยดันไปแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งเข้า ฉันก็เลยต้องตกอยู่ในสภาพนี้ วนเวียนตาย แล้วก็ไปไหนไม่ได้ยังไงอะ แกอยากเจอฉันแล้วนี่ แกดูสภาพฉันไว้นะ อนาคตถ้าแกจัดการกับคนอื่นๆในโรงเรียนที่แอบชอบรุ่นพี่ของแกไม่ได้แล้วก็ แกจะต้องตกมาอยู่ในสภาพฉัน เป็นตัวตายตัวแทนของฉันคนต่อไปใหญ่อายโนะ เฮ้ยทุกคน ผู้หญิงคนนี้คือรุ่นพี่ที่เคยเป็นยันจามาก่อนนะ ที่ห้องน้ำนี้มีผีจริงๆด้วยอ่ะ ฉันลองซูมดิ โอ้โห เห็นหน้าแบบชัดเจนเลยอ่ะ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะพยายามจ้องมองเราตลอดเลยนะ ดูดิ อุ้ย ไหนลองมาเปลี่ยนมุมดิ แอบถ่ายมุมนี้ที่เขาจะหันหน้ามาไหม อุ้ย หันหน้ามาว่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะว่ายังไงกันบ้างอะ ทุกคน ไหนดูสิ ก็แค่รูปห้องน้ำเปล่าๆ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยปะ ไปไกลๆปะ ดูใหม่สิคะ ดูใหม่ ฉันไม่ดูแล้ว มันก็แค่ห้องน้ำเปล่าๆอะ ดูเหมือนว่าทุกคนจะไม่เห็นแฮะ เอ๊ะ ทำไมอะ ฉันลองวิ่งไปถ่ายแล้วก็ส่งให้อินโฟจังดูก่อนดีกว่าว่าอินโฟจังเนี่ยจะเห็นหรือเปล่า อินโฟจังจะต้องช็อกแน่ๆเลย รูปนี้จะต้องขายได้กำไรแบบหลายล้านแน่นอน เออฉันไม่เข้าใจอ่ะเธอจะส่งอะไรมาให้ฉันเนี่ยเธอเอาอะไรมาโชว์ฉันฉันไม่ค่อยเข้าใจอ่ะแล้วรูปที่ฉันถ่ายมาผีตัวนี้ที่เห็นแต่คนอื่นไม่เห็นรูปอย่างนั้นหรอมีฉันเห็นคนเดียวเนี่ยนะ เฮ้ยเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับการเล่น Yandere Simulator แบบหลอนๆแบบนี้นะคะสรุปว่าในโรงเรียนของเราเนี่ยก็จะมีผีเหมือนกันนะคะผีตัวนี้อยู่ที่ห้องน้ำชั้นที่สามถ้าใครสนใจเนี่ยอยากจะไปดูกันก็ลองไปดูกันได้นะคะคือจุ๊บแจงมีความรู้สึกว่าน่ากลัวแล้วก็หลอนมากๆเลยล่ะค่ะแต่ไม่รู้นะว่าผีเนี่ยเขามีประวัติอะไรยังไงบ้างแล้วจะมีอิทธิฤทธิ์จริงๆหรือเปล่าเอางี้เดี๋ยวเรามาท้ากันก่อนไปดีกว่าโอ้ยคุณผีคุณผีถ้าคุณผีมีจริงอ่ะเออเราทำให้ฝนตกหน่อยได้ไหมอ่ะไหนๆฟ้ามันก็มืดขนาดนี้แล้วด้วยอ่ะทำให้ฝนตกลงมาเลยดีกว่า อุ้ย ฝนตกจริงทุกคนเอ้ย น่ากลัวชะมัดเลยอ่ะคือแค่บอกว่าทำให้ฝนตกฝนก็ตกแล้วอ่ะโอเคค่ะแสดงว่าเขามีอิทธิฤทธิ์จริงๆล่ะค่ะเอออายาโนะกลับบ้านดีกว่าค่ะกลัว เอาเป็นว่าทุกคนคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ Jubjang กับอายาโนะหรือว่าน้องยันจังของเราเนี่ยเขาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไม่ไหวไม่ไหวกลับบ้านดีกว่าน่ากลัวเออ